มาส่งงานกันอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ Isuzu D-max ช่องลมแอร์กลมนะฮะติดตั้งจอ Android ขนาด 9 นิ้วตัวนี้เป็น 464 นะครับภายใต้แบรนด์ Monster นะฮะ งานติดตั้งเข้ารูปสวยงามระบบเสียบปลั๊กนะครับ เล่นได้หลากหลายครบครันนะฮะคันนี้ไม่มีกล้องนะฮะนี่ฝากช่องแต่งรถนะกด Subscribe ไว้มีงานอัปเดตใหม่ทุกวันเข้าไปรับชมกันได้เลยในช่องนะครับ เดี๋ยวให้ดูสักหนึ่งคลิปนะฮะ ดูความสวยของภาพนะครับ
โอ้ฮะ
ภาพสวยงามมากนะครับ
ชุดนี้เป็น Vigo
คมชัดสะอาดสะอ้านนะครับแบบนี้เลยนะฮะ
50 ลายเต่านะฮะ Power Amp ในระบบ 4 ตัวนะฮะ ทำหน้าที่แยกกันนะครับ
เดี๋ยวดูหน้าจอ home กันหน่อยหน้าจอ
หมายประตู 788 644 44 ฮะ
home เป็นแบบไหน หน้าจอ home เป็นแบบนี้ครับ หน้าจอแอปพลิเคชันเป็นแบบนี้นะครับ มี Android Auto นะครับนี่ฮะ Android Auto Apple CarPlay เดี๋ยวนะปรับภาพให้นิดหนึ่งนะฮะนี่ฮะจะชัดแบบนี้ นะครับ โอเคนะครับ ครบครันนะครับใครที่สนใจงานติดตั้งจอ Android แบบนี้นะครับในรถ Isuzu D-max นะครับ ปีประมาณ 2008 ถึง 2011 ช่องลมแอร์กลมแบบนี้แวะมาหานาได้เลยครับ